สวัสดีค่ะ มีเนจากสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ขณะนี้ที่ดินแดนแห่งความฝันก็ได้มีการจัดกิจกรรม Fresh Contest Autumn สองพันยี่สิบสาม ด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นการจัดประกวดสำหรับน้องเมดหน้าใหม่นะคะ ซึ่งมีเนจังก็ได้เข้าร่วมด้วยนะ เปิดโหวตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจนถึง สิบ กันยายนนะคะ อย่าลืมมาโหวตให้มีเนเนและเพื่อนๆกันเยอะๆนะ บายเนียน
สวัสดีค่ะ Momiji จากสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ขณะนี้ในดินแดนแห่งความฝัน ก็จะมีการประกวด Fresh Contest Autumn ปี สองพันยี่สิบสาม ได้ละค่ะ เย้ ก็จะเป็นการประกวดสำหรับน้องเมย์หน้าใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่ง Momiji ก็ได้เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ จะเปิดโหวต Fresh Contest ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบ กันยายนนะคะ มาร่วมโหวตให้กับ Momiji และเพื่อนๆกันเยอะๆนะคะ Momiji ขอตัวลาไปก่อน บายเนียน
เฮ้ ปิ๊งปอง สวัสดีค่ะ ปิโยจังเองนะคะ จากสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ วันนี้นะคะปิโยจังก็มีข่าวมาบอกทุกคนด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะที่ดินแดนแห่งความฝันของเรานะคะ ก็กำลังจะจัดงาน Fresh Contest Autumn สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นงานประกวดน้องเมย์หน้าใหม่นั่นเอง เย้ งานนี้นะคะปิโยจังเองก็ร่วมด้วยนะ แล้วก็งานนะคะจะเปิดโหวตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบ กันยายนนะคะ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจส่งโหวตให้ปิโยจังแล้วก็เพื่อนๆด้วยกันนะคะ บายเนียน
สวัสดีค่ะ ลิกาสาขาฟิวเจอร์พาร์คนะคะ ขณะนี้ที่ดินแดนของความฝันก็ได้มีกิจกรรม Fresh Contest Autumn สองพันยี่สิบสาม ด้วยล่ะค่ะ เย้ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมประกวดน้องเมดหน้าใหม่นั่นเอง ลาลิกาก็ได้เข้าร่วมประกวดด้วยนะคะ ก็จะเปิดโหวตวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบ กันยายนนะคะ ก็มาช่วยร่วมโหวตให้ลิกาและก็เพื่อนๆกันเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ บายเนียน
สวัสดีค่ะ ลิลีนาจากสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ขณะนี้เนี่ยในดินแดนแห่งความฝันของเรากำลังจะมีงาน Fresh Contest Autumn สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นการประกวดสำหรับน้องเมย์หน้าใหม่นั่นเอง ตัวลิลีนาเองก็เข้าร่วมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาโหวตให้ลิลีนาแล้วก็เพื่อนๆกันเยอะๆนะ สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบ กันยายนนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาโหวตกันเยอะๆนะ วันนี้ลิลีนาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บายเนียนแล้วเจอกันนะ
สวัสดีค่ะ Ruri จังนะคะ จากสาขาฟิวเจอร์พาร์คค่ะ โดยทางดินแดนแห่งความฝันของเรานะคะ ได้มีกิจกรรมพิเศษนั่นก็คือ Fresh Contest Autumn สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ เป็นกิจกรรมที่ไว้สำหรับประกวดน้องเมดหน้าใหม่นั่นเอง โดย Ruri จังก็ได้เข้าร่วมด้วยนะคะ เปิดให้โหวต Fresh Contest วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สิบ กันยายน อย่าลืมมาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมโหวตให้ Ruri และเพื่อนๆกันเยอะๆนะคะ บายเนียน
もっと
สวัสดีค่ะ Shiho นะคะ จากสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ก็ขณะนี้นะคะ ในดินแดนแห่งความฝันเนี่ย ก็กำลังมีกิจกรรม Fresh Contest Autumn สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ โดยเป็นกิจกรรมสำหรับการโหวตน้องเมดหน้าใหม่ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาโหวตน้องเมดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมถึง สิบ กันยายน มาร่วมเล่นกิจกรรมกันเหรอ มาร่วมโหวตกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ Umaru นะคะ Umaru ประจำการอยู่ที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ วันนี้ Umaru มีอะไรจะมาบอกด้วยแหละทุกคน คือดินแดนความฝันของเราเนี่ยจะมีการประกวด Fresh Contest Autumn ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยแหละ ซึ่ง Umaru เนี่ยก็ได้เข้าร่วมด้วยนะคะ โดยการประกวดของเราเนี่ยจะเริ่มโหวตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบ กันยายนนั่นเอง อย่าลืมมาโหวตให้ Umaru แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ Yurika จากสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ขณะนี้ทางดินแดนแห่งความฝันของเรานะคะ ก็ได้จัดกิจกรรม Fresh Contest Autumn ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นการประกวดน้องเมดหน้าใหม่นะ Yurika จังเองก็ได้เข้าร่วมด้วยนะคะ เราจะเปิดโหวตกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบ สิงหาคมนะคะ ช่วยมาโหวต Yurika กับเพื่อนๆด้วยนะคะ